สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่มันจะพาน้องๆมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านับจำนวนสัตว์นะคะ อันนี้เป็นคำสั่งแรกนะคะ เดี๋ยวพี่ไมค์ขีดเส้นใต้ ตรงนี้เป็นคำสั่งที่หนึ่งนะ ต่อมาเขาบอกว่ายังไงเอ่ย เปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า โอเคไหมคะ คำสั่งแรกเขาบอกว่าให้นับจำนวนสัตว์ก่อน จากนั้นคำสั่งที่สองคือให้เปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องนับจำนวนสัตว์ก่อนใช่ไหม จากรูปภาพที่เขาให้มานะคะ มีอะไรบ้าง มีปู มีหอย มีปลา และมีอะไรคะ กุ้งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับจากปูก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปูตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปูมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัวนั่นเอง น้องๆก็เขียนลงด้านล่างเลยนะคะ ปูเจ็ดตัว จากนั้นมานับหอยนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก้าตัวนั่นเอง น้องๆก็เขียนลงในช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อมาปลามีกี่ตัวเอ่ย มานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ปลานะคะมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ กุ้งล่ะคะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นั่นเอง กุ้งมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ และสุดท้ายค่ะ เต่า ตรงไหนนะเต่า เต่ามีทั้งหมดกี่ตัว ตัวที่หนึ่ง และตัวที่สอง หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเต่ามีกี่ตัวคะ มีทั้งหมด สอง ตัวนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ คำสั่งที่หนึ่งคือนับจำนวนสัตว์ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องเปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะ ต่อมานะคะในคำสั่งที่สองเนี่ยเขาบอกว่ายังไงเอ่ย เปรียบเทียบจำนวนนะคะ และเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือคำว่าน้อยกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จำนวนปูเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ จำนวนปูมีทั้งหมดเจ็ดตัว และจำนวนหอยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก้าตัว เพราะฉะนั้น เจ็ด มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก เจ็ดน้อยกว่าเก้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำว่าน้อยกว่าลงนะคะ ข้างบนก็จะเขียนว่าจำนวนปูน้อยกว่าจำนวนหอยนั่นเอง ต่อมาค่ะเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเต่ากับจำนวนปูนะคะ จำนวนเต่ามีทั้งหมดกี่ตัวคะ สองตัว จำนวนปูมีทั้งหมด เจ็ดตัว สองเนี่ย มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดเอ่ย น้อยกว่านั่นเองนะคะ เก่งมาก น้องๆก็เขียนคำว่าน้อยกว่าลงได้เลย เพราะว่าสองน้อยกว่าเจ็ดและจำนวนเต่าเลยเป็นยังไงคะ น้อยกว่าจำนวนปูนั่นเอง ต่อมาค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนกุ้งและจำนวนหอยนะคะ จำนวนกุ้งมีทั้งหมด เก้าตัว จำนวนหอยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก้าตัวเหมือนกัน เก้า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้า ติ๊กตอกติ๊กตอก เก้า เท่ากับเก้าใช่ไหมคะ เท่ากับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็เขียนคำว่าเท่ากับได้เลย ดังนั้นจำนวนกุ้งเป็นยังไงเอ่ย เท่ากับจำนวนหอยนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ จำนวนปลามีทั้งหมด หก ตัว จำนวนเต่ามีทั้งหมด สอง ตัว หก มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองคะ มากกว่านั่นเองนะคะ เก่งมาก เพราะฉะนั้นก็เขียนคำว่ามากกว่าลงไปได้เลย ดังนั้นจำนวนปลาจึงมากกว่าจำนวนเต่านั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเติมจำนวนสัตว์นะคะ อันนี้เป็นคำสั่งที่หนึ่ง และเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า โอเคนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเติมจำนวนสัตว์ก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะ เดี๋ยวพี่ไมค์ขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามานับจำนวนสัตว์ชนิดแรกกันเลย อันนี้คือตัวอะไรคะเนี่ย น่าจะเป็นอูฐนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมดสี่ตัวนั่นเอง น้องๆก็เขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ยีราฟ ยีราฟมีทั้งหมดกี่ตัวคะ สามตัวนะคะ มีทั้งหมดสามตัว จากนั้นให้เราเปรียบเทียบนะคะ และเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า อูฐเนี่ยมีสี่ใช่ไหมคะ สี่ตัว ยีราฟมีอยู่สามตัว สี่เนี่ยมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าสาม จะต้องเป็นมากกว่าใช่ไหมคะ น้องๆก็เขียนลงในช่องได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ฮิปโปใช่ไหมคะ ฮิปโปมีกี่ตัว มีหนึ่งตัวนะคะ เขียนลงในช่องว่างเลย แล้วสัตว์ชนิดนี้คืออะไรคะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าน้องๆ ถ้าน้องๆรู้จักชื่อสัตว์ชนิดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ โอเค มีทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย มีทั้งหมดสองตัวนั่นเอง จากนั้นเราก็จะมาเปรียบเทียบนะคะว่าหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองเอ่ย น้อยกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นเขียนคำว่าน้อยกว่าลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมานับต่อเลย ในข้อนี้สัตว์ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะเนี่ย อ่า ถ้าทราบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่หมายด้วยนะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนั่นเอง และปลาดาว ปลาดาวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ปลาดาวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดสี่ตัวเหมือนกัน ดังนั้นสี่เนี่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับสี่ เท่ากับใช่ไหมคะ เก่งมาก ก็เขียนลงไปเลยนะคะว่าสี่เนี่ยเท่ากับสี่ ต่อมาสุดท้ายค่ะ นกเพนกวินเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีทั้งหมดห้าตัวนั่นเองค่ะ และนกฟลามิงโก้ล่ะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ เจ็ดตัวนั่นเอง ดังนั้นห้ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด น้อยกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เขียนคำว่าน้อยกว่าลงไปได้เลยคำสั่งในข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบจำนวนนะ และเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเอง มีอยู่ทั้งหมดสามคำนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อที่หนึ่งกันเลย มาเริ่มเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้นะคะ ศูนย์ ศูนย์เนี่ยมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ติ๊กตอกติ๊กตอก น้อยกว่านั่นเอง ดังนั้นก็เขียนคำว่าน้อยกว่าลงไปได้เลย ต่อมาค่ะในข้อนี้ เก้า มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแปด เก้า มีค่ามากกว่าแปดนั่นเองนะคะ น้องๆก็เขียนคำว่ามากกว่าลงไปได้เลย ต่อมาค่ะ สิบ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สิบ มีค่ามากกว่าเจ็ดนั่นเองค่ะ และข้อนี้ล่ะคะ เดี๋ยวพี่แม่จะให้น้องๆลองทำนะคะ และพี่แม่จะมาเฉลย เดี๋ยวจะให้เวลาน้องๆลองฝึกทำนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย สาม มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหกคะ มีค่าน้อยกว่านั่นเองค่ะ เก่งมาก น้องๆก็อย่าลืมเขียนคำว่าน้อยกว่าลงไปได้เลยนะคะ แล้วข้อนี้ล่ะคะ ตอบอะไรเอ่ย สอง จะต้องมีค่าน้อยกว่าเจ็ดใช่ไหมคะ น้อยกว่า แล้วหกล่ะคะ หกมีค่า อะไรเอ่ย เท่ากับนั่นเองนะคะ เก่งมาก หกมีค่าเท่ากับหก ต่อมาแล้วสี่ล่ะคะ มีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง สุดท้ายค่ะ ห้า มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตอบอะไรดีนะ ห้า จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าศูนย์เนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือศูนย์ ห้า ก็คือมีจำนวนมากกว่านั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่มาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่มาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ